นี่ครับก็สวัสดีครับผมต้นไม้นะครับ วันนี้ต้นไม้จะมารีวิว Analog Horror ของช่อง h e l i s t e r ที วี นะครับ วันนี้ ผมจีนไทยแท้นะครับ ก็อยู่กับช่องของ h e l i s t e r ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมา ดู Analog Horror บันทึกรักดาเชษนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ เปิดเสียงนะครับ เปิดเสียงหน่อย
ทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้
พี่เชษฐ์ศพพักดีนะครับ เนี่ย <coughs> ดูหลอนมากเป็นขาวดำแบบเนี้ย
ก็ยั
โอ้โห
ง
แบบไม่เห็นหน้าตาเลยอะ น่ากลัวมากครับ งานแต่งงานของเรา อันนี้ดา อันนี้เชษนะครับ
รักดานะ แล้วดาล่ะ
รักสิ ทำไมจะไม่รักล่ะ ดาชอบทะเลมากๆวันหลังอ่ะเรามาทะเลกันอีกนะ
อ้าว ชอบทะเลด้วยเหรอ เป็นคนสุพรรณนะไม่ใช่คนเพชรบุรีนะครับ
เดี๋ยววันหลังเรามากันอีกนะ
แล้วจะมีอะไรต่อไหม โอ้โห น่ากลัวมาก แต่ผมไม่กลัวนะ เพราะว่าผมเป็นลูกผู้ชาย อือหือ นี่ดาริกา โห น่ากลัวมาก เมื่อกี้เป็นรูปเชษ เชษยิ้มด้วย โอ้โห เชษน่ากลัวน้อยกว่าดาริกา เหมือนตอนที่ยิ้มกระชากใจนะ
พอสักทีเถอะพี่เชษ
โอ้โหเป็นเลือดเมื่อกี้โอ้โห ตกใจเลย
พี่ปล่อยดาไปเถอะนะ ดาไม่ได้รักพี่แล้ว
อือหือ
เราอยู่กันไปไม่รอดหรอก
ไม่รักแล้วเหรอ
พี่จะเก็บดา
อะไรเนี่ย โอ้โห หนูจี๊ดจี๊ด
อย่าหวังว่า
แล้วนี่ขาคน โอ้โห สยอง ขนลุกมาก ขนลุกสุดๆเลย อะไรเนี่ย อื้อหือ ถือมีด แล้วที่หลังเป็นสีแดงอีก แล้วนี่อะไรวะ ผู้หญิงมีเพื่ออะไร อุ้ย ตกใจหมดเลย โอ้โห น่ากลัวมาก เป็นแบบเนี้ย อย่างกับผีเลยเนี่ย โอ้ มีเลือดมาด้วย อย่าบอกนะว่า ดาคาเชษ โอ้โห ตกใจหมดเลย อะไรวะ มันจะมีอะไรโผล่มาอีกไหม โอ้โห นี่มันหัวคน เห็นสมองด้วยเว้ย กูจะอ้วกไหมวะ โอ้โห เลือด อืม เชษ นี่เชษ ดาไม่มีทางหนีเชษพ้น อะไรวะ บันทึกรักดาเชษ อ๋อ โอ้โห มีเลือดตามมาด้วย
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่บุกเข้าค้นบ้าน
โอ้โหข่าวออกแล้ว
นายพิเชษฐ์สมภักดี โดยเจ้าหน้าที่พบศีรษะของลงไว้ภายในขวดโหล
พี่เชษเป็นฆาตกรเปล่าวะถึงว่าฆ่าเมีย
ทราบต่อมาคือศีรษะ
สงสาร นาดามากเลยอะ
ของนางสาวดาริกา สุรศักดิ์ช่วงโชติ
หืม
ที่ถูกฆาตกรรมภายในบ้านพักของตนอย่างโหดเหี้ยมเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอ้โหตกใจหมดแล้ว แต่ผมไม่ได้ตกใจมากนะเพื่อนๆ
โดยคาดว่า นายพิเชษฐ์เป็นผู้ลงมือกระทำการดังกล่าวและอาจเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งหาตัวผู้ร้ายอยู่ขณะนี้
แค่ตกใจนิดนึงเวลาตอนผมเผลอเมอไปหน่อยอะ โอ้ฆาตกรรมต่อเนื่อง อะไรวะเป็นฆาตกรรมเลยเหรอ
โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่พบตัวผู้กระทำความผิด และกำลังเร่งสืบหาผู้ร้ายจากวัตถุพยานและหลักฐานที่พบต่อไป
โอเค ก็จบไปแล้วครับ สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องลุงไม้ Channel นะครับ จีนไทยแท้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับผมทำเพื่อ ทุกคนแล้วก็ทำเพื่อช่อง h e l e s t e r ที วี เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมกับช่อง h e l e s t e r ที วี ต้องลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เราสองช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ใจเจียน